ถ้าดูหน้าแบบสมัยแบบปีที่แล้วนี่ มันถือว่าดีขึ้นเยอะแล้วนะ ก็ยังมีแบบ รอยรอยดำจากสิวอยู่นะ ที่คางก็ ก็ยังขึ้นอยู่นะสิวฮอร์โมน ปวดหัว วันนี้ก็จะมารีวิว ของใช้ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอาหารเสริม ผลิตภัณฑ์ แชมพูสบู่ สกินแคร์ เครื่องสำอางอะไรต่างๆนะ แล้วห้องน้ำนี่มันก็คนรกเลย เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ช่วงนี้รู้สึกว่าห้องน้ำนี่เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นขึ้นทุกวันแหละ มาดู ของที่ใช้กันทั้งหมดดีกว่า ใช้อะไรบ้าง อันนี้ มีมา ได้เกินน่าจะหนึ่งปีแล้วมั้ง เชลฟ์วางของนี้มันตอบโจทย์มากเลยนะ แต่ห้องน้ำฉันก็จัดแล้วยังไงมันก็ยังรกเหมือนเดิมนะ หรือว่าต้องมีเชลฟ์อันนี้มาอีกอันนึงในอนาคต ค่อยว่ากัน เครื่องสำอางที่ใช้ตอนสมัยแต่ก่อน จะใช้ของ ของแบรนด์เนี่ยลาพา ใช้หมดแล้ว เห็นบอกว่าใช้แล้วป้อง ช่วยแบบลดทรงลดสิวใช้แล้วสิวมันก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็น บลัชออนนะ เห็น ในวัสันเขารีวิวว่าอันนี้ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ก็เลยมาเอามาลองใช้ดูก็โอเคนะ เนื้อเขาก็จะ เป็นแบบนุ่มๆอ่ะ เอานิ้วแทบๆได้เลย แบรนด์ลูกรักนะของ Amway Artistry หลังจากก่อนโควิดแต่ก่อนอาจจะใช้ เครื่องสำอาง ยี่ห้อนี้ตลอดนะ นี่ก็แบบประหยัดแล้วไม่มีตลับ มันราคาแพงก็เวลาแต่งก็อย่างเงี้ยแหละ ครีมกันแดดนี่ใช้ของ Biore นี่ก็เลิกไม่ได้ใช้ละ แน่นไปหมดเลย ครีมกันแดดก็จะใช้ประจำใช้ตัวนี้นะ ครีมทาหน้าใช้ของ L'Oreal อันนี้ใช้มาขวดที่ห้าแล้ว ส่วนอันนี้ซื้อมาก็ขึ้นหิ้งนะ ทาแล้วสิวขึ้น ส่วนข้างบนนี้ครีมทาตัวไม่ค่อยมีอะไรนะ อันนี้เป็นแบบสครับของหมอจีนนะ ไม่เรียกว่าสครับหรอก มันจะเป็นตัวมาร์กหน้าผสมกับ น้ำผึ้งตัวนี้นะ เข้มข้นแล้วก็มาร์กยี่สิบนาที อันนี้ก็คิดอยู่ว่าซื้อมาทำไมวะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ย ครีมทาตัวก็ทั่วไปนะ วัสลีน ทามั่งไม่ทามั่ง แต่ก่อนจะใช้ตัว cleansing ล้างเครื่องสำอางของกานิเย่ อันนี้ใช้ดี แล้วเราไปซื้อ ตัวสีเหลืองมา อันนี้ใช้แล้วโคตรแสบหน้าเลย จะต้องทิ้งอีกปะเนี่ย ซื้อมานี่เอาไปทิ้งเยอะมากเลยนะ ใช้แล้วไม่ถูกกันหน้าก็ทิ้งเลยอะ บางทีก็บริจาคให้แม่บ้านมั้ง เชลฟ์นี้ก็ข้ามๆไปนะ อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ เจอมาจากใน Tiktok เป็นปาล์มล้างเครื่องสำอางตอบโจทย์ดีมาก นี่ใช้แบบกล่องที่สามละ ก็แบบมีไม้พายตักนะ แพ็กเกจดีเว้ย ล้างเสร็จปุ๊บนี่เอาไปใส่เศษเหรียญได้ต่อเลยนะ อันนี้ก็ทับไปก่อนละกันพื้นที่ การใช้งานใน ห้องน้ำยิ่งน้อยๆอยู่ อันนี้เพิ่งสั่งมา เขาบอกว่าเป็นตัวมาร์กหน้ามาร์คโคนนะ เคยใช้มาร์คโคนมาหลายยี่ห้อแล้ว อันนี้ก็อ่ะลองดูราคาไม่ได้แพงมากหลักร้อย แปรงแต่งหน้า เวลาเราลงพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ อีตัวเนี้ย เขาพูดว่าอะไรนะ ครีมรองพื้นเหรอ เออ มันก็จะใช้แปรงนี้เกลี่ย มีสองอัน อันนี้ล้างแล้วก็ยังไม่ได้เก็บเลย เออเนี่ยก็เก็บเก็บหน่อย เขามีกล่องด้วยนะเธอ อืม เก็บให้มันดูเรียบร้อย เอาไว้ไหนดีที่ว่างๆเยอะแยะเนี่ยข้างบนนี้เก็บกล่อง สเปรย์ดับกลิ่นอากาศว่ามา อันนี้ไม่ใช่สเปรย์ดับกลิ่นอากาศสิ เป็นสเปรย์ที่ฉีดเสื้อผ้าแล้วไม่ให้เหม็นอับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ครีมล้าง เอ้ย น้ำยาล้างผักผลไม้นะ แช่ตอนแบบซื้อผลไม้มาสักสิบสิบห้านาทีแล้วก็ล้างออก น้ำยาคอนแทคเลนส์ของยี่ห้อนี้ใช้มาเกินสิบปีละ โคตรดี ส่วน สบู่ล้างมือก็ใช้ของยี่ห้อนี้ตลอดนะ อันนี้มีแบบว่า ฟองน้ำล้างแก้วอะ ทำมาจากใยกระดาษ มันจะไม่มีแบบพวกแบบแบคทีเรียเนี่ย พอปล่อยแห้งปุ๊บมันก็จะแบบแข็งๆอย่างเงี้ย ส่วนครีมทาตัวตอนนี้ไปใช้ของวัตสัน เอ้ย ของไอ้นี่ละ เขาเรียกว่าว่านหางจระเข้ อันนี้ซื้อมาจากวัตสัน แบบเข้มข้น วันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกัน ใช้สลับสองตัวเป็นแบบบางวันรู้สึกว่าผิวมันแห้งมากก็จะใช้ สลับสองตัวนี้นะ วัตสันก็มีขาย ส่วนโทนเนอร์ โทนเนอร์ทาหลังล้างหน้าเสร็จจะเป็นตัวนี้นะ ยูซาลีน ตอนนี้ก็ไปเจอมาจากใน TikTok ใหม่เป็นครีมรองพื้น ใช้ทาแบบก่อนที่จะลงเครื่องสำอาง มีตัวนี้ด้วย primer ไหมที่ช่วยแบบ ก่อนลงก่อนแต่งหน้าจะทำให้แบบรูขุมขนมันไอเนี่ยเนาะ ตัวนี้ก็เจอมาจากใน TikTok อีกเหมือนกัน เขาบอกว่าเป็น ที่ปัดแก้มสีส้ม เอามาลองใช้แล้วก็สิวขึ้นว่ะ ทำไมหน้าฉันแบบสิวขึ้นบ่อยจัง ส่วนตัวนี้นะจะเป็นครีมทามือนะ ราคาไม่แพงนะ ไม่ไม่ไม่ถึงแบงค์ร้อยอ่ะ เออเจ๋ง ส่วนอันนี้จะเป็นครีมบำรุงเส้นผมนะทำไมเป็นผู้หญิงมันบำรุงหาอะไรเยอะขนาดนี้วะ ยังงงกับตัวเองว่าแม่งแบบ ของเยอะชิบหาย ตัวนี้เป็นครีมทามั่งไม่ทามั่งนะ ครีมทาก่อนนอนช่วยให้แบบว่าหน้ามันชุ่มชื้นอย่างเงี้ยนะ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะ แป้งตาเต่าเหยียบโลกนะ อันนี้ใช้มาเกินสี่ปีละ ทาเท้าทารักแร้นะกลิ่นไม่มีเลยโคตรดี มีลิปด้วยลิปไปเจอมาจาก อีเวนต์บอยนะ ตัวนี้สี่ร้อยกว่าบาท ทาปากแดงแจ๋ แล้วก็ครีม ลิปที่ทาทุกวันนะ จะใช้ของแบรนด์กระแตอันเนี้ย กล้องไม่โฟกัสว่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ครีมโบท็อกฉันก็เจอมาจากใน TikTok อีกเหมือนกัน แหมตอนนี้แล้วแม่งเริ่มเป็นเจ้าแม่ออนไลน์ TikTok แล้ว กล่องแพ็กเกจเขาจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ราคายังไม่ไม่ถึงห้าร้อยรวมจัดส่ง เขานำเข้าจากเกาหลี ใกล้จะหมดแล้ว ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องหน้านะ เรื่องหน้าตอนนี้ก็ใช้หลายตัวมากเลย ตัวนี้ก็ลองใช้สิวขึ้นใช้สามวัน เออ มีอันไหนที่ฉันใช้แล้วไม่สิวขึ้นบ้างเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้นะ เอ็มไซ ของเกาหลี อันนี้ก็มาลองใช้นะ ของไซเซนในญี่ปุ่นเลยเนี่ย ซูไซเนี่ย กล่องอันนี้เอาไปเล่นในนี้ได้นะเว้ย ทำอาหารครัวมินิ ส่วนโฟมล้างหน้าแต่ก่อนอ่ะที่ใช้บ่อยๆอ่ะ แล้วมันโอเคอ่ะจะใช้เป็น ของยี่ห้อนี้ พอหลังๆแล้วแบบสิวขึ้นเรื่อยๆเว้ย ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ มาใช้เป็นของอันเนี้ยแทนวัสันมีขาย ส่วนเรื่องของยาสีฟัน ยาสีฟันนี้ก็เจอมาจากใน TikTok เหมือนกันเป็นขวดปั๊มเลย ดีมากนะมันเหมือน feeling เหมือนสบู่ปั๊มๆออกมา นี่ใช้มาเกินเดือนครึ่งแล้วนะยังไม่หมดเลย เป็นผลิตภัณฑ์ยาสีฟันที่ใช้มาแบบ มันก็ดีอ่ะ มันผสมเกลือฮิมาลายันอ่ะ เกลือมันก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วเนาะ แล้วก็ส่วนของน้องสาวนี่ใช้หลายอันใช้ของอันนี้ด้วยเจอจาก TikTok เหมือนกัน แต่ที่ใช้ประจำก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ TikTok อีกเหมือนกัน แปรงสีฟันจะแบ่งแยกสองอันนะ มีเป็นอันนี้เป็นแปรงฟัน ส่วนอันนี้ไว้แปรงแยกแปรงลิ้น ลิ้นคนเรามันก็กินอาหารอะไรทุกวันมันก็สกปรกอะนะ ไหมขัดฟันก็ใช้ทั่วไปแบรนด์วสันต์มั่ง ของอันนี้มั่ง เดนซิเทน เดนทิสเต้นี่ก็ยังใช้อยู่ยาสีฟันใช้ดีใช้ ใช้มั่งไม่ใช้มั่งแล้วแต่อารมณ์ แชมพูก็มาจากพวกแบบดองเกียเอาลองลองใช้ดูก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้ครีมอาบน้ำของวสันต์นี่ใช้ดีเหมือนกัน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ไม่ร้อยเก้าเก้ามั้ง เนี่ยแชมพูก็ใช้ ของโดฟเนี่ยก็ดีนะเว้ย ใช้แล้วแบบผมไม่ค่อยร่วง โหแล้วเชลฟ์ห้องน้ำเป็นไง เละนะ เละกว่าแต่ก่อนนะ <laughs> ถ้าใครดู YouTube แต่ก่อนนี่แบบ อือหือ มีชั้นวางของนะ ถอยมา ของรกยิ่งกว่าเซเว่นอีกเว้ยเฮ้ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้บ่อยๆ ในห้องน้ำ รีวิว รีวิวน้ำหอมต่อ น้ำหอมใช้หลายอันมากเลย มีอันนี้มั่ง อันนี้มั่ง ผสมกัน ใช้ใช้มั่ง ลืมๆมั่ง แล้วก็มีเป็นของแบรนด์นี้นะ แบรนด์นี้ก็มีสองอัน แฟนเก่าซื้อมาให้ อดีตคนรักเก่า ใช้ยังไม่หมดเลย อันนี้ใช้หมดแล้ว ดูแพ็กเกจซะก่อน อันนี้น้ำพักน้ำแรง น้องหัวใจลายดอก อืม ขวดมันก็มุ้งมิ้งแบบประมาณนี้ น้ำหอม เยอะจัด ต่อมาก็จะมารีวิวอาหารเสริมที่กินอยู่นะ จะมีเป็นของหมอ เพราะตอนนี้มีก้อนเนื้อที่มดลูกนี้เพิ่งกินมาได้สักพักแล้วมั้งสามเดือนแล้วแหละ อันนี้เจอมาจาก Tiktok บำรุงสายตานะ ของ แอมเวย์ ก็จะเป็นตัวนี้นะ เพราะว่าเราเป็นประจำเดือนนะผู้หญิงอะจะช่วยบำรุงเลือดตัวนี้นะวันละเม็ด แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ผสมน้ำนะ เจอมาจากอาจารย์อะไรสักอย่างใน Tiktok เนี่ยแหละ อันนี้บำรุงของญี่ปุ่นเหมือนกัน ช่วยเรื่องลดคอเลสเตอรอลอ่ะ เป็นแบบเม็ดเม็ดอ่ะ ปลาหลังเขียวอะไรน่ะ ตัวนี้ก็บำรุงพวกแคลเซียมกระดูกกระดูกนะ ลิปตรงนี้ก็ยังมีอีกนะ ที่แบบได้มาฟรีด้วยแล้วก็ซื้อเองด้วย ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะลิป หมดอายุแล้วมั้งตากร้อนๆทุกวัน อาหารเสริมที่กินอยู่ทุกวันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ